สวัสดีครับเพื่อนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมาดูเจ้าตัว แอร็อก ปี 2022 สีแดงคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับตัวก่อนนี้จะเป็นสีน้ำเงิน Dark Blue นะครับในรุ่น Standard จะมีทั้งหมด 2 สีนะครับ จะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน Dark Blue นะครับที่ช่างกิจเคยทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้ วันนี้จะพามาดูเจ้าตัวสีแดงนะครับ ว่าจะมีความสวยงามโดดเด่นอะไรบ้างนะครับ ในเจ้าตัวรุ่น แอร็อก ปีสีปี 2022 นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง Blue Core 155 cc นะครับ ระบบวาล์วแปรผัน VVA ทรงพลังนะครับ ด้วยกำลังอัดที่ 15.4 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ค่าแรงบิด สูงสุดที่ 13.9 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับ จะเป็นอัตราการตอบสนองอัตราเร่งได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับรุ่นแอร็อกนะครับ ส่วน ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็แน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์4จังหวะสูบเดี่ยว 4 วาล์วนะครับ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบก็อยู่ที่ 155 ซีซี ส่วนอัตรากำลังอัดของเจ้าตัว แอร็อก ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 11.6 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็ตัวกระบอกสูบคูณระยะชักก็จะอยู่ที่ 58.0 คูณ 58.7 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนเรื่องของถังน้ำมันจะสามารถเติมได้ทั้งหมด 5.5 ลิตรนะครับ ถือว่าให้เพื่อนๆบิดกันได้สนุกยาวๆเลยนะครับ กับความจุของถัง 5.5 ลิตร พร้อมกับตัวห้องเก็บของสัมภาระใต้เบาะอีก จุใจไปเลยครับเพื่อนๆ สามารถจุได้ถึง 25 ลิตรนะครับ ตัวนี้สามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้ ความจุ 25 ลิตรนะครับ ส่วน เจ้าตัว ความแตกต่างของตัว Standard กับตัว ABS เพื่อนๆก็คงจะพอ รู้กันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเจ้าตัว ระบบเบรกที่เป็นระบบ ABS นะครับ แล้วก็จะ กุญแจก็จะไม่ได้เป็นกุญแจแบบ smart key นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวระบบ Stop and Start ก็จะถูกตัดออกไปไม่มี แล้วก็ตัวโช้คหลังที่เป็นกระบอก sub tank นะครับ ตัวในรุ่น Standard ก็จะไม่มีนะครับ แต่เพื่อนๆก็สามารถ ที่จะซื้อเปลี่ยนได้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ เจ้าตัว รุ่นท็อปที่มีราคาที่สูงกว่าก็สามารถซื้อตัวรุ่นรองท็อปตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพามาดูด้านหน้าของเจ้าตัวชุดสีนะครับ ชุดสีตัวด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นสีแดงถ้าเป็นสีน้ำเงินเขาก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ จะเป็นชุดสี ส่วนตัวบังโคลน ก็จะยังคงเป็น สีดำ บางคนก็ยังคงเป็นสีดำนะครับ ตัวสีน้ำเงินก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ แต่ความแตกต่างก็จะอีกอย่างหนึ่งกับตัวที่เป็นสีน้ำเงินก็คือเจ้าตัวล้อแม็ก ตัวสีแดงจะมาพร้อมล้อแม็กที่เป็นสีดำนะครับ ที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวสีน้ำเงิน Dark Blue เขาจะมาพร้อมแม็กที่เป็นสีส้มนะครับ ส่วนยางก็ ให้มาในขนาดเดียวกันนะครับก็คือยางหน้าจะเป็นยาง 110/80 ขอบ 17 เอ้ย 110/80 ขอบ 14 นะครับส่วน เจ้าตัวยางหลัง ก็จะเป็นยาง 140/70 ขอบ 14 เช่นกันนะครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆที่ช่างกิจจะ นำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ ราคาตัวนี้เป็นราคาแนะนำของทาง Yamaha นะครับจะอยู่ที่ 68,000 กับอีก 900 บาทนะครับราคานี้ยังไม่ได้รวมโปรโมชั่นของแถมหรือว่ายังไม่ได้ รวม ถึง ในเขตพื้นที่ต่างๆนะครับอาจจะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพามาดูว่า ระบบจะมีความสวยงามยังไงนะครับตัวนี้เป็นทางด้านหน้า ระบบไฟตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่จะเป็นแบบ Full LED นะครับอย่างที่บอกไปส่วนเจ้าตัวไฟเลี้ยว ไฟของป้ายทะเบียนจะเป็นแบบหลอดนะครับ ส่วนตัวหน้าจอ จะเป็นระบบ LCD นะครับเพื่อนๆทุกฟังก์ชันจะแสดงผลบนหน้าจอตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งการแจ้งเตือนต่างๆทั้งเรื่องของ สัญลักษณ์ต่างๆไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูงสัญญาณต่างๆก็จะ แสดงบนหน้าจอตัวนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษในรุ่นนี้ ก็จะมี ตัว Y Connect นะครับเพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อตัว Y Connect เข้ากับโทรศัพท์มือถือเพื่อนๆได้นะครับ รุ่นของ แอร็อก ปี 2022 เขาจะให้Y Connect มาทั้งรุ่น Standard และก็รุ่น ABS นะครับ แต่ อีกอย่างหนึ่งที่มีความแตกต่างสำหรับรุ่น Standard ก็คือตัวกุญแจนะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจยังเป็นแบบดอกเสียบอยู่นะครับจะยังไม่ได้เป็นตัว Smart Key นะครับถ้า Smart Key ต้องเป็นตัว ABS เนาะ ส่วนเบาะก็เหมือนเดิมก็ยัง มีความ เป็น สปอร์ตอยู่เหมือนเดิมนะครับได้ออกแบบดีไซน์มา ชุดสีด้านท้ายตัวนี้ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับกับตัวรุ่นสีน้ำเงิน Dark Blue นะครับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู สีแดงก็เป็นสีแดงว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับเพื่อนอาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตก ตัวนี้จะเป็นด้านท้ายนะครับจะประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ชุดสี ช่างเขียนว่า อันนี้ เขาบอกว่าสีแดง คือ ฉันคิดว่านะถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยน ชุดสีเป็น ตัวสีน้ำเงิน dark blue นะเพื่อนๆ ชุดนี้ช่างกิจคิดว่ามันเหมือนกันกับตัว สีน้ำเงิน dark blue นะครับชุดตรงกลางตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนชุดสีเพื่อนๆสั่งแค่ตัว fairing ตัวนี้แล้วก็ตัวบนตัวนี้แล้วก็ fairing ข้างเพื่อนๆก็สามารถทำเป็นตัวสีน้ำเงิน dark blue ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าช่างกิจสังเกตดูแล้ว สี เขาบอกว่าเป็นสีแดงก็จริงแต่ ถ้ามาดูใกล้ๆอย่างช่างกิจดูตอนนี้ มันจะออกไปแดงออกไปทางเป็นสีส้มแล้วเพื่อนๆมันไม่ใช่แดงแบบสีแดงเลยนะครับมันเอาจะเป็นแดงออกส้มหน่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดู รอบๆคันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคันนี้มีความ สวยงามยังไงนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะมาเปรียบเทียบกับตัวสีน้ำเงิน dark blue ให้เพื่อนดูอีกทีนึงนะครับว่าคันไหนที่มีความสวยงามกว่ากันนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับ หรือว่าสามารถทักมาหาช่างกิจได้เผื่อมีอยากสอบถามเรื่อง การจัดไฟแนนซ์หรือว่าสินเชื่อต่างๆนะครับช่างกิจสามารถให้คำตอบได้นะครับสามารถทักมาหาช่างกิจได้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ